เอาจริงๆผมว่าถึงแม้ตอนแรกอาจจะดูเป็นแค่อนิเมะที่อ่าแฟนตาซีไปอีกโลกหนึ่งได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าความจริงมันก็มีความรู้เยอะเหมือนกันนะบางอย่างที่แบบมารีไม่รู้เงี้ยตอนที่คาซึฮิโร่คอยอธิบายให้มารีฟังเงี้ยก็ถือว่าคนดูได้ความรู้ไปด้วยนะผมว่าถึงแม้บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่เราอ่ารู้รู้กันอยู่แล้วแต่บางเรื่องเราก็ไม่รู้เออถือว่าแบบได้ดูอะไรหวานๆแล้วก็ผมว่าฉากเอ่อฉากพวกแอคชั่นเลยก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เน้นไปทางนั้นอยู่แล้วด้วยเรื่องนี้มันเป็นออกไปทางแบบว่าผจญภัยเวทมนต์เดินทางไปโลกที่ตัวเองไม่รู้จักเรียนรู้สิ่งต่างๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆระหว่างที่ได้เรียนรู้ไปพร้อมกับมารีแล้วก็ได้เห็นความน่ารักของเธอด้วยก็เลยทำให้เราดูได้อย่างไม่เบื่อเพราะว่ามารีน่ารักจะว่าไปผมรอแม่สาวมังกรมาโลกนี้ด้วยเหมือนกันนะเพราะว่ามารียังมาได้เลยผมก็เลยคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันที่เจ๊มังกรแกจะมาด้วยได้ถ้าเกิดว่ายอมลงไปในเขาวงกตด้วยกันผมว่าสบายถึงแม้ว่ายังไม่รู้ว่าเก่งขนาดไหนแต่ว่าดูจากอายุและความสามารถคร่าวๆแล้วก็ไม่น่ามีให้กลัวเออไม่ไม่ไม่น่ามีให้กลัวเลยถ้าไปด้วยกันอ่ะเอ่อไข่เริ่มฟักเลยเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นช่วงที่เอ่อเธอกำลังฟักไข่อยู่เนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องอยู่กับอยู่กับลูกตลอดเวลาซึ่งถ้าเกิดฟักแล้วอาจจะอาจจะแบบได้อิสระมากขึ้นอะไรอย่างนี้ผมก็เลยคิดว่าหลังจากนี้แหละหลังจากคลอดลูกเสร็จน่าจะได้เจอกับพวกคาซึฮิโร่อีกครั้งโดยรวมคือดีเลยฮะประมาณครึ่งทางละโดยรวมถือว่าดีเลยเออแล้วก็ผมได้ดูได้ลองดูอันนี้แหละทาโซกาเร่โฮเทลอ่ะเออผมผมได้ลองดูมาประมาณ สามสี่ ตอนละก็เอาอีกแล้วครับท่านทำไมกูไม่ดูตั้งแต่สัปดาห์แรก เออนั่นแหละเดี๋ยวรอผมดูให้ถึงปัจจุบันก่อนเดี๋ยวไว้มาคุยกันเอาว่าไปละ